ความรู้สึกนึกคิดอันแรงกล้าได้สะท้อนเข้าไปในมิติคู่ขนานที่เป็นดังเงาสะท้อนของจักรวาล จนก่อเกิดเป็นความโกลาหลอันไม่สิ้นสุด และถือกำเนิดตัวตนที่ยิ่งใหญ่อันบิดเบี้ยวและน่าสะพรึงกลัว ที่มีความปรารถนาจะกลืนกินมิติความเป็นจริงแห่งนี้ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นขุมนรก เพื่อเป้าหมายนั้นเสียงกระซิบอันบ้าคลั่ง ก็ได้ดังก้องอยู่ในจิตใจของผู้ที่มีความปรารถนามากพอที่พร้อมจะแปดเปื้อนและกลายเป็นข้ารับใช้ของทวยเทพแห่งความมืดไปตลอดกาล เอาล่ะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวของอีกหนึ่งขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ของจักรวาลอัน grimdark ที่มีแต่สงคราม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ซีรีส์ Warhammer 40k นั้นมีความเป็นเอกลักษณ์และแปลกแยกกว่าซีรีส์ Sci-fi อื่นๆ Sci-fi บ้าอะไร มีเทพ มีปีศาจด้วย จริงอยู่ซีรีส์ดูมก็มีเทพมีปีศาจนะ แต่ 40k นั้นมาก่อนการกว่านั้นมาก และมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับดูมก็ได้ ใครจะรู้
Okay.
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ Chaos ความโกลาหลอันบิดเบี้ยวและน่าสยดสยอง ตัวตนที่ก่อเกิดจากความปรารถนาอันดำมืดและบ้าคลั่งของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาทั่วทั้งจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นทวยเทพแห่งความมืดหรือกองทัพปีศาจ มันคือภัยคุกคามของมิติความเป็นจริง เป็นดั่งเชื้อร้ายที่ไม่อาจจะกำจัดได้ให้หมดสิ้น เอาล่ะครับ ทีนี้ก็เชิญไปรับชม เรื่องราวของ Chaos แบบผิวเผินในผิวเผินอีกทีกันเลย นอกจากพวกซีนอสต่างดาวชั่วช้าทั้งหลาย อีกหนึ่งภัยคุกคามที่มนุษยชาตินั้นต้องเผชิญ คือภัยเงียบที่คืบคลานมาอย่างไม่ทันตั้งตัว พวกมันคือภัยที่อยู่เหนือเหตุเหนือผล พวกมันคือภัยที่เข้าถึงผู้คนได้แม้ไม่ได้เรียกหา พวกมันคือภัยที่ล่อลวงผู้ที่สิ้นหวังและโหยหาที่พึ่งได้อย่างง่ายดาย แค่เพียงเปิดใจให้กับเสียงที่ชี้นำ เขาผู้นั้นก็จะได้อย่างหวัง แต่เป็นในแบบที่ถูกบิดเบือน และทำให้เชื่อว่านี่คือสิ่งที่พวกเขานั้นหวัง พวกมันคือภัยที่หากได้พบเจอหรือสัมผัส ก็สามารถทำให้ดวงวิญญาณของคนผู้นั้นแปดเปื้อนมลทินไปตลอดกาล มันสามารถทำให้คนที่ดีที่สุดกลายเป็นคนที่เลวทรามต่ำช้าที่สุดได้เพียงชั่วข้ามคืน มันคือตัวตนของความเชื่อที่กลายเป็นความจริง มันคือความจริงของสิ่งที่ไม่สมควรมีตัวตน มันถูกเรียกขานว่าเคออส ความโกลาหลอันบิดเบี้ยว พลังแห่งหายนะที่สถิตอยู่ในมิติวาร์ป มันคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมิติความเป็นจริง มันคือสัจธรรมอันดำมืดที่ไม่อาจต่อต้านหรือทำลายได้ มันคือธรรมชาติอันวิปริต ที่จะเข้าครอบงำผู้คนให้กลายเป็นข้ารับใช้ของทวยเทพแห่งความมืดทั้งสี่ด้วยความยินดีที่บิดเบี้ยว ไม่ว่าจะยาจกเข็นใจจนไปถึงไพรมาทผู้สง่างาม ล้วนสามารถล่วงหล่นตกสู่ความมืดที่เรียกว่าเคออสได้ทั้งสิ้น มันคือภัยคุกคามที่แม้แต่องค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติยังไม่อาจกำราบได้ พระองค์ทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาเพื่อให้มนุษยชาตินั้นเติบโตและแกร่งกล้า พอที่จะรับมือและป้องกันมันได้ ในอดีตกาลอันยาวนาน นานเกินกว่าช่วงเวลาใดๆทั้งสิ้น ณ วันที่จักรวาลนั้นถือกำเนิด ในวันที่จักรวาลนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา มิติคู่ขนานที่เป็นดังเงาสะท้อนของจักรวาล วาร์ป หรือที่รู้จักกันในชื่อของภาษาไฮโกติกก็คือ imperium ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น มิตินี้เป็นที่อยู่ของสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ มันเป็นสถานที่ที่ดวงวิญญาณของเหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะได้พักผ่อนหลังความตาย ในกระแสของทะเลแห่งวิญญาณ และเป็นที่ที่รองรับความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ที่สะท้อนกลับมาจากดวงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่อยู่ในมิติความเป็นจริง ความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนเข้ามา ได้หลอมรวมกลายเป็นกระแสพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในมิติวาร์ปราวกับกระแสน้ำที่ไหลอย่างเงียบสงบ ซึ่งมันเป็นเช่นนี้มาอย่างยาวนาน จนกระทั่ง โอวัน กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาชั้นสูง ที่สามารถเข้าถึงและรู้จักวิธีการใช้งานมิติวาร์ปได้อย่างลึกซึ้งกว่าเผ่าพันธุ์ใดๆในจักรวาล พวกเขาได้เข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ที่เรียกว่า War in the Heaven ซึ่งเป็นศึกสงครามระหว่างพวกเขากับเหล่าเนคอนเทรีย ที่กระหายวิทยาการของเหล่าโอวัน เพื่อที่จะต่อชีวิตของเผ่าพันธุ์ตัวเอง ในศึกครั้งแรกโอวันนั้นคือผู้มีชัย โดยองค์ความรู้ในการดึงเอาพลังงานจากมิติวาร์ปมาใช้เป็นอาวุธ และกองทัพเผ่าพันธุ์สังเคราะห์ของพวกเขา แต่ทว่าในศึกครั้งที่สอง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าแก่ นั่นก็คือเหล่าเทพแห่งดวงดาวคทาน และพวกเนครอนเทียที่กลายเป็นจักรกลอมตะที่ถูกเรียกขานใหม่ว่าเนครอน ศึกครั้งนี้ยากลำบากกว่าครั้งไหนๆ เหล่าโอวันได้ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะในศึกนี้ และบางสิ่งที่พวกเขานั้นได้ทำลงไปกับมิติวาร์ปมันส่งผลให้พลังงานที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิดของสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนเข้ามานั้น เกิดการควบแน่นรวมตัวกัน กลายเป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่ได้ตื่นรู้และมีตัวตนเหมือนกับสิ่งมีชีวิต พวกมันรู้จักกันในชื่อของ Warp Entity ตัวตนผู้เกิดในมิติวาร์ป และกลุ่มก้อนความรู้สึกนึกคิดที่มากที่สุดที่สะท้อนเข้ามานั้น คือความรู้สึกด้านลบ พวกมันก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ค่อยๆ สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด พวกมันก็ตื่นรู้และได้กลายเป็น Warp Entity ที่ทรงพลังที่สุด ที่มีอำนาจมากพอที่จะเป็นผู้ปกครองมิติวาร์ปและถูกเรียกขานว่าเป็นเทพเจ้า ซึ่งพวกมันก็ไม่ใช่เทพเจ้าที่ดีงาม แต่เป็นเทพเจ้าที่น่าสะพรึงกลัว และเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวอันบ้าคลั่งที่โกลาหลเกินกว่าที่จะควบคุมได้ พวกมันถูกเรียกขานว่า Chaos God เทพเจ้าแห่งความโกลาหล ทวยเทพแห่งความมืด ต้นกำเนิดแห่ง Chaos ผู้ดำรงอยู่ด้วยการสูบกิน ความรู้สึกนึกคิดด้านลบของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ตัวตนที่เป็นดังสัจธรรมของจักรวาลที่บิดเบี้ยวและบ้าคลั่ง มันคือหายนะของมิติความเป็นจริง Chaos God มันคือ Warp Entity ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมิติวาร์ป พวกมันคือกลุ่มก้อนพลังงานของความรู้สึกนึกคิดด้านลบและชั่วร้ายของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่รวมตัวกันจนกลายเป็นตัวตนที่บิดเบี้ยว เป็นผู้ที่ทำให้มิติวาร์ปที่เงียบสงบนั้นกลายเป็นดินแดนแห่งความโกลาหลอันน่าสะพรึงกลัว ทวยเทพแต่ละองค์นั้นมีเจตจำนงในการผลักดันตัวเองด้วยความรู้สึกนึกคิดที่ให้กำเนิดพวกมัน แต่ทว่าความปรารถนาของทวยเทพทุกองค์นั้นล้วนเหมือนกัน นั่นคือการกลืนกินมิติความเป็นจริง แล้วเปลี่ยนมันให้มีสภาพดังมิติวาร์ปที่บ้าคลั่งและเต็มไปด้วยความโกลาหล หากวันนั้นมาถึงทวยเทพแห่งความมืดก็จะย่างกลายออกมาจากมิติวาร์ปได้ และมิติความเป็นจริงก็จะกลายเป็นขุมนรกและพบเจอกับความหายนะชั่วนิรันดร์ยังไม่อาจจะจินตนาการถึงมันได้ ในปัจจุบัน เทพเคออสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นมีด้วยกัน4องค์ได้แก่ คอน เทพแห่งโลหิต การต่อสู้และเข่นฆ่า ซีน เทพแห่งโชคชะตาและการเปลี่ยนแปลง เนอร์เกอร์ เทพแห่งโรคระบาดและความตาย สลาเนช เทพแห่งตัณหาและความสุข ซึ่งเทพทั้ง4องค์นั้นต่างก็ขับเคลื่อนแผนการที่จะกลืนกินมิติความเป็นจริงตามเจตจำนงของตนเอง คอนนั้นปรารถนาจะใช้การฆ่าฟันและหลั่งเลือด ซีนนั้นปรารถนาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมและแผนการ เนอร์เกอร์นั้นปรารถนาจะใช้โรคระบาดและความเมตตา สลาเนชปรารถนาจะเสพสุขอย่างบ้าคลั่งและวิปลาส ด้วยความปรารถนาของเหล่าทวยเทพนี้มันได้ชักนำให้สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่มีจริตนึกคิดที่ตรงกับความปรารถนาของเทพแต่ละองค์ ถูกล่อลวงเข้าสู่วิถีของเคออส และกลายเป็นสาวกแห่งความมืดไปในที่สุด นอกจากนั้นเทพเคออสก็ยังได้สร้าง demon เหล่าปีศาจผู้เป็นข้ารับใช้ของทวยเทพแห่งความมืด พวกมันคือกองทัพอันเกรียงไกรที่เทพเคออสนั้นใช้ห้ำหั่นกันเองเพื่อชิงความเป็นใหญ่และยังใช้รุกรานมิติความเป็นจริงอีกด้วย เคออสนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกคิดด้านลบของสิ่งมีชีวิตในมิติความเป็นจริง ฉะนั้นสิ่งนี้มันจึงเกี่ยวพันกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอย่างแน่นแฟ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การที่จะถูกเคออสเข้าครอบงำนั้นก็มีหลากหลายวิธี ตั้งแต่ที่ไม่น่าเป็นไปได้จนไปถึงระดับที่ว่าง่ายได้ยังคาดไม่ถึง ซึ่งได้แก่ ว่ากันว่าดวงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานั้นมันได้เชื่อมต่อเข้ากับมิติวาร์ป มันเป็นช่องทางที่ทำให้ความรู้สึกนึกคิดต่างๆสะท้อนเข้าไป แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นช่องทางที่ทำให้พลังงานจากมิติวาร์ปนั้นไหลทะลักเข้ามาได้เช่นกัน ความปรารถนาที่จะบูชาเหล่าทวยเทพแห่งความมืด เอ่ยนามและร้องขอสิ่งที่หวัง สิ่งที่อยากจะได้ สิ่งที่อยากจะเป็น ความรู้สึกนึกคิดเช่นนี้มันจะไปดึงดูดและเปิดทางให้เคออสที่อยู่ในมิติวาร์ปนั้นเข้ามาครอบงำได้ อย่างที่เคยกล่าวไปว่าเทพเคออสนั้นเกิดจากความรู้สึกด้านลบของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา และความรู้สึกด้านลบเหล่านั้นก็เป็นอาหารชั้นดีที่จะทำให้เทพเคออสนั้นดำรงอยู่ได้ ซึ่งผู้คนทั่วไปที่มีความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์อันแรงกล้าที่สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นพลังหล่อเลี้ยงเทพเคออสองค์ใดก็ตาม แม้พวกเขาจะไม่รู้จักหรือศรัทธาในเคออส แต่ถ้ามันมากพอที่จะทำให้เทพเจ้านั้นชายตามอง เสียงกระซิบก็จะก้องในหัวของพวกเขา และเมื่อตอบรับและเปิดใจให้แก่สิ่งที่ชี้นำพวกเขา เพียงเท่านี้ พวกเขาก็จะถูกเคออสเข้าครอบงำ และได้รับพรอันวิปลาสเป็นของแถมอย่างที่พวกเขาหวัง โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองนั้นได้ตกสู่เคออสไปแล้ว การตกสู่เคออสที่ง่ายดายที่สุด ไม่ใช่การบูชาเหล่าทวยเทพแห่งความมืด หรือการมีความรู้สึกนึกคิดที่แรงกล้า จนเทพเจ้านั้นชายตามอง แต่เป็นการได้เข้าไปสัมผัสกับเคออสไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่น เมื่อได้เห็นหรือได้ยินเรื่องราวของเคออส โดยไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ สิ่งนั้นจะถูกจดจำจนฝังใจ นานวันไปก็เริ่มคิดเริ่มแสวงหา ท้ายที่สุดก็จะถูกชักนำให้กลายเป็นสาวกเคออสไปในที่สุด เชื้อราที่ส่งผ่านด้วยการบอกเล่า ยากต่อการหยุดยั้งด้วยวิธีการแบบทั่วไป มีเพียงการกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องสงสัยเท่านั้น จึงจะตัดวงจรอุบาทนี้ได้ หรือแม้กระทั่งการได้ไปจับต้องสิ่งของที่แปดเปื้อนพลังงานจากมิติวาร์ปหรือวัตถุที่ผนึก demon เอาไว้ และยังรวมไปถึงการสัมผัสเข้ากับพลังงานจากมิติวาร์ปโดยตรง แค่เพียงเท่านี้ ในไม่ช้า พวกเขาเหล่านั้นก็จะถูกเคออสเข้าครอบงำในทันที มันเป็นชะตากรรมอันโหดร้ายของผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นได้สัมผัสเข้ากับเคออสไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดวงวิญญาณของพวกเขานั้นจะถูกสาปให้แปดเปื้อนมลทินไปตลอดกาลและพร้อมที่จะกลายเป็นหุ่นเชิดของทวยเทพแห่งความมืดได้เสมอ แม้เจ้าตัวนั้นจะยอมหรือไม่ก็ตาม เมื่อแปดเปื้อนไปแล้วในขั้นแรกของอาการที่ถูกเคออสนั้นครอบงำคือการที่นิสัยของผู้ที่ถูกครอบงำนั้นเปลี่ยนไป จากดีกลายเป็นเลวจากเลวกลายเป็นเลวทรามต่ำช้าและบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม ซึ่งพลังของเคออสนั้นมันได้ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของพวกเขาให้ค่อยๆออกจากระเบียบมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเมื่อเคออสได้กัดกินจิตใจของพวกเขาไปหมดสิ้น เขาผู้นั้นก็จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป กลายเป็นสาวกคลั่งของทวยเทพแห่งความมืด ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสนองต่อเทพเจ้าที่พวกเขานั้นบูชาด้วยความวิปริตบิดเบี้ยวเกินกว่าสามัญสำนึกทั่วไปจะเข้าใจได้ นอกจากนั้นผู้ที่เข้าถึงวิถีแห่งเคออสก็จะมีเส้นทางให้เลือกถึง5เส้นทาง ซึ่งได้แก่ เส้นทางแห่งคอน เส้นทางของผู้ปรารถนาความแข็งแกร่ง การทำให้เทพโลหิตนั้นโปรดปราน คือการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งและเที่ยงตรง เป้าหมายคือการถวายกะโหลกและหลั่งเลือดแด่เทพโลหิต เพราะคอนนั้นไม่สนว่าเลือดจะหลั่งมาจากใคร ขอให้มันหลั่งก็พอ เส้นทางแห่งศีล เส้นทางของผู้ที่กระหายความรู้ต้องห้าม และต้องการเปลี่ยนแปลงชะตากรรม รวมไปถึงผู้ที่อยากเข้าถึงศาสตร์แห่งเวทมนต์ เทพแห่งโชคชะตาผู้นี้มักจะโปรดปรานผู้ที่ใช้แผนการและเล่ห์กลในการเอาชนะศัตรู ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม เพราะถ้าหากไม่ชนะ เกียรติยศนั้นก็ไร้ค่า เส้นทางแห่งเนอร์เกิล เส้นทางของผู้ที่ปรารถนาจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของโรคร้าย และไม่ต้องหวาดกลัวความตาย พ่อปู่แห่งโรคระบาดจะปลดเปลื้องความทุกข์ทรมานนั้นให้แก่ผู้ที่บูชา ขอเพียงจงนำพาโรคระบาดต่างๆ ไปสู่ผู้คนทั้งหลายก็พอ เส้นทางแห่งสลาเนส เส้นทางของผู้ที่ปรารถนาความสุขสันต์หรรษา หมายจะเสพสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้มันจะวิปริตบิดเบี้ยวแค่ไหนก็ตาม การทำให้เจ้าชายแห่งตัณหานั้นพึงพอใจ คือการเสพสุขด้วยทุกวิธีการ ยิ่งพิสดารและบิดเบี้ยวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และสุดท้าย เส้นทางแห่ง Undivided เส้นทางนี้มีอยู่ด้วยกันสองมุมมอง คือ 1. มุมมองของผู้ที่โลภมาก คือผู้ที่ปรารถนาจะได้รับความโปรดปรานจากเทพเคออสทุกองค์ จึงบูชาแบบไม่แบ่งแยก และ 2. มุมมองของผู้เย่อหยิ่ง คือผู้ที่ไม่ได้ศรัทธาหรือบูชาทวยเทพแห่งความมืดแต่อย่างใด แต่มองว่าเคออสนั้นคือขุมพลัง มันคือเครื่องมือ เราคือผู้ใช้งานมัน เหตุใดเราต้องไปกราบไหว้บูชาพวกมัน ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใด ผู้ที่ถลำลึกเข้าสู่เคออส ย่อมหลีกหนีไม่พ้นที่ต้องพบการเปลี่ยนแปลงทั้งกายและใจ โดยเฉพาะการกลายพันธุ์ด้วยพรอันวิปริตจากทวยเทพที่พวกเขานั้นบูชา แล้วถ้าทำให้ทวยเทพนั้นโปรดปรานถึงขีดสุด สร้างความประทับใจยังใหญ่หลวงได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม พรอันสูงสุดที่เหล่าสาวกปรารถนา คือการที่เหล่าเทพเคออสเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมัน นั่นก็คือการกลายร่างเป็น Demon Prince เจ้าชายปีศาจผู้ทรงพลัง และเป็นอมตะอย่างแท้จริง แต่กลับกันหากทำให้ทวยเทพแห่งความมืดนั้นผิดหวัง หรือพิโรธจนถึงขีดสุด ก็จะได้รับการสาปแช่ง ให้กลายเป็น Chaos Spawn อสุรกายผู้ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ และดำรงอยู่ด้วยสัญชาตญาณอันดิบเถื่อนที่บิดเบี้ยวและบ้าคลั่ง Chaos นั้นมีตัวตนอยู่ได้ เพราะความรู้สึกนึกคิดด้านลบของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ที่ไหลทะลักเข้ามาสู่มิติวาร์ปอย่างไม่สิ้นสุด มันคืออาหารที่คอยหล่อเลี้ยงทวยเทพแห่งความมืดให้ดำรงอยู่ได้ การกำจัดพวกมันในมิติความเป็นจริง เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น เพราะพวกมันคือตัวตนที่อยู่เหนือเหตุเหนือผล เป็นสัจธรรมอันบ้าคลั่งของจักรวาล เมื่อกำจัดพวกมันได้ในไม่ช้า พวกมันก็จะกลับมาอีก แต่นั่นก็มีเหตุผลที่ต้องเลือกใช้วิธีการเช่นนี้ สำหรับผู้ที่เข้าใจเคออสอย่างถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเอลดา พวกเขาล้วนมีวิธีการป้องกันไม่ให้ถูกเคออสนั้นเข้ามาครอบงำในแบบต่างๆ พวกเขาทำได้แค่เพียงลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์ตัวเองเท่านั้น เพราะการที่จะกำจัดเคออสให้หายไปได้อย่างสิ้นซาก มันคือวิธีการที่สิ้นหวังที่สุด ไม่มีใครอยากจะเลือกใช้วิธีนี้ นั่นก็คือการตัดแหล่งอาหารที่หล่อเลี้ยงทวยเทพแห่งความมืดให้หมดสิ้น ซึ่งนั่นหมายถึง การฆ่าล้างสิ่งมีชีวิตทั้งจักรวาล เพื่อไม่ให้ความรู้สึกนึกคิดใดๆนั้นสะท้อนเข้าไปในมิติวาร์ป เมื่อไร้ซึ่งอาหารหล่อเลี้ยง เทพเคออสก็จะอ่อนแอลงจนในที่สุดก็สูญสลายหายไปเอง และมิติวาร์ปที่เคยบ้าคลั่งก็จะกลับมาเงียบสงบดังที่มันนั้นเคยเป็นมาเมื่อนานแสนนาน เอาล่ะครับ ทีนี้ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของ Chaos แบบผิวเผินในผิวเผินอีกที นี่ก็แค่เป็นการปูพื้นฐานของเรื่องราวของ Chaos ซึ่งมันมีอีกมากมายที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ผิดพลาดอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ YouTube มันจะได้ดันให้คนเห็นเยอะๆ หรือถ้าอยากสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์ ช่องทางก็ตามนี้เลย มีมาบ้างก็ดีนะ ไม่ว่าจะสนับสนุนด้วยวิธีไหน ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า